ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมา ขออวดจมูกเดิมนะคะ จมูกที่แม่ให้มาตั้งแต่เกิดนะคะ อันนี้คือเราไปเอาซิลิโคนออกแล้วนะคะ มันอยู่กับเรามาประมาณ ยี่สิบสอง ปีเนาะ เราก็เอามาให้ดูเฉยๆว่าเพิ่งทำมาได้ หก ชั่วโมงก็ไม่มีเลือดออกแล้วนะคะ ก็ตอนทำแรกๆนะคะ เลือดก็จะไหลประมาณชั่วโมง สองชั่วโมง ก็ตอนแรกก็จะมีผ้าก๊อซ อยู่ในรูจมูกใช่ป่ะ ตอนนี้ก็เอาออกแล้ว เพราะมันไม่มีเลือดไหลแล้วนะคะ เอามาให้ดูเฉยๆว่าเออจมูกพอทำไปถอดซิลิโคนออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือแบบไม่มีรอยช้ำเลยนะ คือคือดีจังเลยอ่ะ กินยาแก้ปวดไม่ปวดค่ะ จะปวดตอนไหน อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพยายามมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ แค่เอามาให้ดูเฉยๆว่าทรงจมูกทรงเดิมของเรามันเป็นอย่างนี้ เห็นหมอบอกว่าถ้ามันแบบว่าหายเข้าที่แล้วประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะ มันอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังมีพังผืดอยู่ใช่ป่ะ เออ มันก็จะมีความบวมนิดๆอยู่ มันอาจจะดูแบบ ไม่ได้ลงมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกมันจะเป็นแบบพังผืดเกาะใช่ป่ะ มันก็จะเป็นดำๆ เออ หมอบอกว่าให้พยายามนวดนวดให้พังผืดมันแบบว่าไม่เป็นหลับตะปุ่มตะป่ำดำๆตรงนี้ <laughs> เป็นหลุมๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้นวดนวดบ่อยๆนะคะ <laughs> มีความแบบโล่งมากๆเลยนะคะ โล่งใจมากๆเลยที่แบบ เอ่อได้เอาซิลิโคนที่จมูกออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าเออทำไมเราจะต้องแบบว่าเอาออกอะอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันก็มีเหตุผลนะ ทำไมต้องเอาออกใช่ป่ะ แล้วทำไมไม่ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ คือแบบมีความรู้สึกเอออยาก อยากให้ดูเฉยๆว่าเออฉันไปเอาออกมา ฉันรู้สึกดีใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ เอ่อ หลังจากที่เราเอาซิลิโคนออกเป็นวันที่สองนะคะ ก็เลยเออ เอามาให้ดูเฉยๆว่าวันที่สองอาการมันเป็นยังไง มันก็เป็นอาการแบบนี้ค่ะ จมูกบวมนะคะ เออ และก็เมื่อคืนนี้ใช่ป่ะ เออ หลังจากที่ แผล แผลยังไม่หายหรอก แต่ว่าเลือดมันก็ไม่ไหลแล้วใช่ป่ะ แล้วก็มันก็จะมีแต่น้ำเหลืองไหลออกมา นี่ไม่ได้พูดให้ทุกคนแบบสยองไม่กล้าไปเอาซิลิโคนออกนะ แต่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าอาการของเราอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือมีน้ำเหลือง น้ำเหลืองมันก็คือน้ำใสๆผสมกับเลือด มันออกสีเหลืองๆใสๆนั่นแหละเนาะ มันก็ไหลออกมาใช่ปะ ก็ค่อยๆเอา ผ้าก๊อซซับออก แล้วก็ มันก็หยุดไหลแล้วเราก็ไปนอนตอนเช้ามา มันก็รู้สึกว่าเออ มีแบบ อะไรอะ แห้งๆ เขาเรียกว่า เรียกว่าเลือดนะคะ เลือดมันแห้งๆใช่ป่ะ แล้วก็แบบ เจ็บอะ เออ ก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเอาออกใช่ป่ะ เราก็เอาคัตเติ้ลบัดนะคะ ค่อยๆชุบน้ำเช็ดออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีแบบน้ำเหลืองกับเลือดที่มันแบบแห้งๆอยู่ในรูจมูก ทีนี้เห็นรูจมูกไหม เราว่ามันก็ไม่ค่อย คือไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ แล้วก็จมูกก็จะบวมเวลาแบบหาวหรือว่าไอจามก็จะปวดนิดๆนะคะ แต่เราชอบอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถึงว่าไม่ไม่มีแบบเขียวๆอ่ะ ไม่มีรอยช้ำเลยดูปกติมากๆเลยนะ เออเหมือนกับคนไปทำจมูกมาใหม่ๆ แต่ยังมีความบวม แต่ว่าเห็นหมอบอกว่ายังมันจะแบบ ถ้ามันเข้าที่แล้วมันจะมีความยุบลงอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจมูกทรงนี้มันก็โอเคเข้ากับรูปหน้าเรานะ เราว่านะ อันนี้คือยังมีความบวมอยู่นะ ถ้าจับก็จะรู้สึกว่าเออมันมันมีความปวด แต่เราก็ ไม่รู้สึกว่าเจ็บปวดทรมานมาก ตื่นขึ้นมาก็เออรู้สึกดีกับตัวเองมากเลยที่แบบไม่มีซิลิโคนอยู่บนจมูกแล้วนะคะ อืม หน้าก็จะดูตึงๆขึ้นเวลาแบบ เอ่อเลิกคิ้วขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกแบบเออ จมูกมันก็ตึงๆ แต่ก็ไม่ได้ปวดทรมานอะไรมากมายนะคะ อืม นั่นแหละเอามาให้ดูเฉยๆว่าวันที่สองก็จะประมาณนี้ วันที่สามก็จะอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะ เออ เราเห็นคนที่แบบไป เอ่อ ถอดซิลิโคนมาหรือว่าไปทำจมูกมาแล้วไปเที่ยวไปปาร์ตี้เลย ไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยอะไรเงี้ย เขาก็ อันนั้นน่ะ คือแผลข้างในมันยังเป็นเป็นแผลอยู่ หรือว่าคนที่แบบว่า เอ่อ ไปว่ายน้ำเล่นน้ำทะเลอะไรเงี้ย มันอาจจะติดเชื้อได้นะ บางทีเราก็ต้องดูแลตัวเราเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นแผลอยู่ข้างในเนาะ อันนั้นใช้ชีวิตแบบไม่ระวัง ถ้าเกิดว่ามันอักเสบขึ้นมา มันจะเป็นหนอง ฉะนั้นเราจะ รักษายากแล้วนะ เออ ก็เหมือนกับที่เราแบบว่า ไปถอดซิลิโคนมา คือเรารู้ตัวว่า เรา เรารู้จากสรีระร่างกายของเราไงว่า เออ จมูกเป็นอะไร มัน มันมีปัญหาแน่อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปถามใครนะคะ ถาม ถามตัวเราเองดีกว่าว่า เรารู้สึกยังไง ก็คือ มันรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้ว มันผิดปกติ เรารีบเอาออกเลย เพราะว่าถ้า ถ้าเกิดว่า จมูกทะลุหรือว่าอักเสบเจ็บปวดเป็นหนองขึ้นมา อันนั้นงานใหญ่นะ งานแก้ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ คือเรารู้ตัวเรารีบไปให้หมอเอาออกดีกว่านะคะ เออ เราแค่จะบอกว่า เออ วันที่สองมันมีอาการบวม แล้วก็จมูกก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อืม นะ เดี๋ยวมาให้ดูว่าพรุ่งนี้ เมื่อรืนนี้หรือว่าครบหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เอาล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย